สนับสนุนโดย เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ พบกับรายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ พบกับเคล็ดลับความสวยความงามต่างๆ มากมายเลยนะคะ ที่เราไม่อยากให้คุณพลาดค่ะ กับดิฉันบวยพิษพิมลค่ะ
ดิฉันน้ำสุกัญญาค่ะ เราสองคนก็มาพร้อมกับสามช่วงของรายการที่ทำให้คุณได้รู้ถึงเรื่องราวของผู้หญิงผู้หญิงมากขึ้นค่ะ
น้ำเข้าสู่ช่วงหน้าร้อนแล้วนะ ช่วงนี้
ใช่
แน่นอนว่ารายการของเรานั้นก็ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องหน้าร้อนเนี่ยแหละมาอัปเดตให้คุณผู้ชมนั้นได้อินเทรนด์กันอยู่สม่ำเสมอเลย
อืม ใช่ อืม ค่ะ หน้าร้อนอย่างนี้ก็มีปัญหาเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะผิวคล้ำบ้างแหละ
เออ
หน้าดำบ้างแหละ ปัญหาสิวฝ้าก็มานะ เยอะแยะมากมาย แล้ววันนี้บวยก็มีวิธีเด็ดๆมาฝากกันอีกแล้วอืม
ใช่จริงๆ อยากจะบอกคุณผู้ชมนะคะว่าปกติเนี่ยไม่ใช่ผิวสีนี้ตั้งแต่กำเนิดนะคะ จริงๆ เป็นคนขาวและขาวมาก
บ้าเหรอ เราขาวผ่องมาตั้งแต่เกิดแล้วค่ะ
ใช่ แต่ว่าคล้ำแดดค่ะคุณผู้ชมคะ
อาจจะเป็นเพราะแดดช่วงนี้นะคะทำให้แบบคล้ำลงไปนิดนึง
เออ เอ
เออปกติขาวแบบว่าโอโม่กันเลยทีเดียว
อใช่ ขาวแบบหยวกกล้วยกันเลยทีเดียวนะคะแม่ เออ นั่นแหละค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ ว่าสาวๆ หลายคนอาจจะเคยจะแบบเจอปัญหาแบบ
อืม
ช่วงหน้าร้อนหรือว่าไม่ต้องหน้าร้อนก็ได้ค่ะเมืองไทยนี่แบบ
อืมมันอากาศมันร้อนอยู่แล้วปกติอยู่แล้วอืม
ต้องเจอกับสภาพแดด ใช่แล้วก็รังสียูวง ยู วี ต่างๆนะ
ใช
มาทำร้ายผิวของเรา
่
แต่วันนี้ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าบ๊วยมีทิปดีๆ ทิปเด็ดๆ มาฝากคุณผู้ชมกับช่วง
อืม
Beauty Corner
ค่ะ
เคล็ดลับการทาโลชั่น ครีมกันแดดอย่างไรที่
อืม
ให้ผลแล้วก็ให้ประสิทธิภาพดีที่สุดปกป้องผิวของคุณสาวๆ
อืม
จากรังสี ยู วี
ค่ะ
อืมมาดูกันที่ข้อแรกเลยดีกว่า ข้อแรกนะคะเขาบอกว่าวิธีการทาครีมกันแดดที่ถูกต้อง
อืม
ควรจะทาให้หนาเลยค่ะ
ต้องหนาเลยใช่ไหม
โบกใช่หนาเข้าไว้ก่อนเลยค่ะ
โบกเข้าไปเลยโบะไปเลย
ใช่ เขาบอกว่ามันเป็นการวิจัยจากห้องวิทยาศาสตร์เลยนะคะ คุณผู้ชมบอกเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณทาแบบบางเนี่ยมันจะมีรังสี ยู วี บางส่วนเนี่ยสามารถทะลุ
ลอดลอดเล็ดลอดเข้าไปได
ใช่เล็ดลอด้เข้าไปได้สาวๆบางคนก็เลยแบบเข้าใจเข้าใจผิดอะนะบอกว่าเฮ้ยฉันทาแค่นี้ก็พอแล้ว
อืม ทานิดเดียวก็พอแค่นี้ก็อยู่ได้แล้วทั้งวันแล้วอะไรอย่างนี้
ใช่ จริงๆแล้วผิวเรามันแบบมันไวต่อแดดมากเลยนะแล้วก็มันก็บอบบางมากเลย
ใช่ อืม
เลยด้วยก็เลยบอกว่าให้คุณผู้ชมนั้นต้องทาหนาๆและทางที่ดีควรจะทาซ้ำทุก
อืม
หนึ่งถึงสองชั่วโมงด้วย
ชั่วโมง อืม
ข้อต่อไปเขาบอกว่า ภายหลังจากการทาครีมกันแดดแล้วเนี่ย
ค่ะ
แน่นอนเลยว่าคุณผู้ชมนั้นจะต้องออกไปทำกิจกรรม
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมกลางแจ้ง หรือว่ากิจกรรมในร่มก็ตามแต่
อืม
แต่ว่ากิจกรรมไม่ว่ากิจกรรมไหนๆนะคะคุณผู้ชมช้อปปิ้งเล่นกีฬา
คือ คุณบวยคิดอะไรอยู่หรือเปล่าคะระหว่างที่พูด
ช้อปปิ้งเล่นกีฬาเรียนหนังสืออ่ะเราก็ต้องเจอแดดอยู่แล้วปะไม่คือแบบมันไม่เฉพาะแดดจากแบบรังสี
อ๋อค่ะ
ยู วี จากดวงอาทิตย์เนี่ยแดดไฟอะไรอย่างนี้
เออ แสงบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ มันเป็นรังสี ยู วี ทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยสาวๆหลายคนอาจจะเข้าใจผิดบอกว่า
อืม
เฮ้ยเนี่ยฉันทาออกมาแล้วนะ ทาครีมกันแดดแล้วนะแต่
อืมทามาแต่ว่ามันบางเบามาก
หาได้รู้ไหมว่ากิจกรรมที่ตัวเองออกไปทำไม่ว่าจะไปสมมติว่าไปออกกำลังกายอย่างเงี้ยน้ำไปวิ่ง
เออ จะ
เหงื่อไหล ครีมกันแดดเยิ้มเต็มตัวไปหมด
ไหลเยอะมาเลย
เอ
เออ
อ อย่างนั้นมันก็แบบ ประสิทธิภาพในการกันแดดมันก็ลดลงใช่มันก็ไม่เพีย่งพอ
มันก็ไม่เพียงพอเออใช ค่ะ
ให้สาวๆพึงระลึกไว้เสมอเลยนะคะว่าครีมกันแดดนะจ๊ะไม่ใช่ปูนที่จะโบกรอบเดียวแล้วมันจะหนา อยู่ได้ตลอดปีตลอดชาติ เออ
แต่ฉันก็บอกรอบเดียวนะขี้เกียจอะด้วยความขี้เกียจอะเธอ
ต้องทาซ้ำนะน้ำนี่ไงต้องทาซ้ำเนี่ยอย่างเรามาอัดรายการวันนี้เราก็โดนแดดจากแสงไฟโดนแดดระหว่างการเดินทางมาทำงาน
เออ
กลับไปบ้าน เอ้ย ถ่ายรายการเสร็จเลยดีกว่าบอยว่าโบกเลยจ้ะระหว่างทางกลับบ้านรับรองก็ต้องเจอแดดอีก
เออ แต่มันติดอยู่เรื่องเดียว
เรื่องอะไร
เรื่องขี้เกียจ
เรื่องขี้เกียจนั่นไงอยากสวย
<laughs>
อยากสวย ฉันบอกแล้วไงนะว่าอยากสวยอย่างฉันต้องอยากขี้เกียจ
ใช่เหรอ
ใช่ ดูหน้าค่ะคุณผู้ชมดูหน้าได้ค่ะ ดูเบ้าได้
ไว้เหรอ
อยากสวยต้องอยากขี้เกียจ
ใช่เหรอกล้าใช้คำนี้เหรอเธอ
มาดูข้อต่อไปกันเลยดีกว่า เขาบอกว่าสารกรองรังสี ยู วี นะคะ ที่เป็นองค์ประกอบในครีมกันแดดหลายชนิดนั้น
อืม
มันไม่คงตัวค่ะคุณผู้ชม หลายคนบอกว่า
อืม
เอ๊ะ มันไม่คงทนพี่คะ มันไม่คงทนต่อความร้อนความเย็นอย่างนี้ แล้วมันจะมาปกป้องผิวหนูได้ยังไงคะ
อืม อืม
คือเขาบอกว่าในที่นี้เนี่ย มันอาจจะเสื่อมประสิทธิประสิทธิภาพ หรือว่าเสื่อมสลาย ตั้งแต่เรา
อืม
ยังไม่เปิดแกะขวดใช้เลยด้วยซ้ำเพราะว่าบางร้านค้านะคะ
อืม
คุณผู้ชมเขาไปเก็บในที่อุณหภูมิที่ไม่เหมาะสมอะน้ำ
อืม
ร้อนเกินไปสารกันแดดใน่บางตัวที่อยู่ในครีมกันแดดของเรานั้น
ใช
มันก็เสื่อมใช่
มันก็สลายมันก็เสื่อมไปเออ
เออมันก็ไม่สามารถที่จะแบบว่ามาปกป้องผิวของเราได้อย่างเต็มที่ เพราะทางนี้ทางนั้นนะคะ
อืม
คุณผู้ชมก็ต้องเลือกดูร้านค้าที่ เอ่อยังไงอะมั่นใจน่าเชื่อถือ
ใช่มั่นใจได้อะอย่างเซเว่นอีเลฟเว่นอย่างนี้เขามั่นใจได้อยู่แล้ว
เออ ใช่เพราะว่าเขาเปลี่ยน
หรือว่าในห้างในห้างสรรพสินค้าในซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างนี้ใช่
ใช่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเนาะเขาบอกว่านอกจากที่เราจะไม่ได้ครีมกันแดดที่มีประสิทธิภาพแล้วนะน้ำ
อืม อืม
ยังอาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวของเราได้อีกด้วยใช่เพราะว่าแทนที่จะ
ต่อผิวเราอีกด้วย อืม
ปกป้องผิวของเรา
อืม
กลายเป็น
ทำลายผิวตัวเอง
ทำร้ายผิวของเราแทน
เออ
อืมเขาบอกว่าผิวคนไทยเนี่ยนะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่า มันไม่ได้ทาครีมกันแดดแล้วออกไปยืนกลางแดดสักประมาณ สิบถึงสิบสิบห้านาที
สิบนาทีก็ได้ อืม
รับรองเลยจ้ะ
ผิวแค่นี้ก็เสื่อมแล้ว
ไม่เสื่อมธรรมดาจ้ะนี่โกรจ๋ามาเลยจ้า
คล้ำ มีวันหนึ่งเธอฉันไปแบบงานรับปริญญาในรามอ่ะแล้วไม่ได้
เออไปกับเพื่อนไม่ได้ทาครีมกันแดด
ไม่ได้ทาครีมกันแดด สิบนาทีรู้ผลเลยตรงหน้าขาตรงเนี้ยตรงขาอ่อนอ่ะเออใส่ขาสั้นไปด้วยเสลอไง
สิบนาที เออแต่
อยากใส่ขาสั้นอยากโชว์ขาอะไรอย่างงี้เออขาเดียว
อยากโชว์ขาเรียวขาสวย แต่ว่าฉันว่าปก
ก็เลยแบบว่าสิบนาทีแค่นั้นเธอ
ปก
จะกัดอีกแล้วฉันเบื่อผู้หญิงคนนี้มากเลย
<laughs> ปกตินะ <laughs> ปกติน้ำก็ไม่เป็นไรอยู่แล้วนี่สีผิวตอนโดนแดดกับปกติก็ไม่ต่างกัน
ใช่เหรอรู้สึกว่าเราจะพอกันนะเธอ
รอดูได้ค่ะคุณผู้ชมบอกให้ดูจากกล้องได้เลยนะ
ปิดปิดหน้าปิดหน้าตัวเอง
<laughs> นั่นแหละอย่างที่พุ้ยบอกไปนะคะว่าผิวคนไทยถ้าเกิดว่าโดนแดดสิบทั้งสิบหรือสิบห้านาที
อืม
โดยที่ไม่ได้ทาครีมกันแดดเลยนะมันแค่นั้นมันก็จะคล้ำเสียแล้วก็ผิวมันก็ไม่ดำขึ้นมาตอนนั้นเลยเขาเรียกผิวไหม้แล้วมันก็จะแดงก่อนนะ
ผิวไหม้อ่ะเขาเรียกผิวไหม้อืม ใช่มันจะแดง
แล้วหลังจากนั้นมันก็จะดำเขาบอกว่า
รักษายากมาก
ใช่สมมติว่าครีมกันแดดนะคะที่มีค่า เอส พี เอฟ สักสิบอย่างเงี้ยนะ
อืม
คือปกติประสิทธิภาพในการ กันแดดของมันเนี่ยอยู่ได้ประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเลยค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าจริงๆแล้วที่มันไม่ถึงประสิทธิภาพเหล่านั้นก็
อืม
เพราะว่าเหตุผลที่บ๊วยบอกไปข้างต้นไม่ว่าจะเป็นการทาครีมกันแดดที่ไม่ถูกต้องนะ
ใช่ อืม
ไม่หนาพอ
ใช่
แล้วก็ภายหลังจากการทากิจกรรมกันแดด <laughs> กิจกรรมกันแดด
ทำกิจกรรมมาแล้ว
ทาครีมกันแดดก็ไปทำกิจกรรมทั้ง
เออ
ภายนอกภายในร่มอะไรต่างๆก็ว่าไปนะแล้วก็นอกจากนั้นนะคะการบรรจุภัณฑ์หรือว่าการเก็บรักษาครีมกันแดดเนี่ยถ้าเกิดไปไว้บางที่ที่มันแบบ
ไม่เหมาะสมอืม
ไม่เหมาะสมกับการเก็บผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันก็ทำให้เนื้อตัวผลิตภัณฑ์เสื่อมได้
เสื่อมได้
แม้ว่าจะยังไม่เปิดใช้ก็ตามเพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกดูร้านดีๆและก็
เก็บรักษาดีๆด้วย
ต้องเช็คดู วันเดือนปีที่ผลิตด้วยเขาเขาบอกว่าครีมกันแดดเนี่ยคือหลังจากเปิดใช้งานควรมีอายุหนึ่งปีนะน้ำคือต้องใช้ให้หมดแม้ว่าฉลากมันจะบอกว่าอยู่ได้สองปีสามปีอะไรอย่างนี้แต่ว่า
ใช่ อืมใช่ ยังไม่หมดเออ แต่ส่วนมากเขาก็ใช้กันแค่ปีเดียวเครื่องสำอางต่างๆนานาเออก็ปีเดียวเหมือนกัน
ใช่ไม่ว่าเครื่องสำอางใดๆเนาะแค่หนึ่งปีแต่เกิดอารมณ์เสียดายไง
ไม่อยากเก็บไม่อยากทิ้งอ่ะเก็บไว้
อารมณ์เสียดายหรือว่างก เออ
งกดีกว่าเออ
งกนิดๆด้วยเออ
ไม่อยากซื้อใหม่ละเปลืองตังค์
แต่ว่าเพื่อสุขภาพผิวที่ดีความสวยใสที่คงทนนะคะคุณผู้ชมก็ต้องเลือกแล้วก็ดูกันดีๆนิดนึงใช
ค่ะ ดูกันนิดนึงอืม
่
ค่ะนั่นก็เป็นเคล็ดลับดีๆค่ะเกี่ยวกับการดูแลผิวหน้าการทาครีมกันแดดอย่างไรให้ถูกต้องค่ะสำหรับช่วงนี้ก็หมดเวลาแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าจะมีเกี่ยวกับการสัมภาษณ์ผู้ประกอบการแต่ว่าจะเป็นอะไรติดตามชมสักครู่ค่ะ
อืม
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของเดือนทั่วประเทศ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด Neo Life ใหญ่จริง กระหึ่มก้าวสู่ปีที่ สิบสาม คนบันเทิงสื่อชั้นนำเข้าร่วมงานมากที่สุด ฉีกหน้ากากมนุษย์เอ็มพันใหม่ ไมเคิลซาเฟล พ่อมดขายตรง เทเวศรับศึกหนัก เผาเซ็นทรัลเวิลด์ รีอินชัวเลอร์ข้องใจศาลตีความจลาจล อิชิตันเร่งเกมเผด็จศึกโออิชิ งัดยุทธวิธีแจกฟรีแจกถี่ไม่อั้น ลงดาบเชือดนิติพลวุฒิศักดิ์ สัญญาณล้างบางคลินิกเถื่อน ขายตรงปี ห้าหก เร่งเครื่อง รั้งอันดับท็อป ห้า หลังโผยอดขายปี ห้าห้า พลิกล็อกเพียบ ขายตรง คิว วัน พาเลทเปิดตัวสินค้าใหม่ ชูความโดดเด่นพรึบหวังกระทุ้งยอดต้นปีตื่น จับกระแสธุรกิจแฟรนไชส์ไทยยังเฟื่อง แนะจุดบอดผู้ประกอบการไม่ควรมองข้าม
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วางแผงแล้ววันนี้ ห้ามพลาดนะคะ
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หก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  ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หกหกเจ็ดเจ็ด
ค่ะกลับมาพบกับช่วงที่สองของรายการค่ะกับช่วงสัมภาษณ์ผู้ประกอบการแต่ว่าจะเป็นอะไรไปติดตามชมกันค่ะ
ส่วนมากของเราจะเป็นเรื่องหน้านะครับ ตัวที่เด่นมากที่สุดที่ลูกค้าชอบมากที่สุดคือการรักษาฝ้าแล้วก็กระครับ ตัวนี้ลูกค้าจะเห็นผลค่อนข้างเยอะครับ จะกลับมาทำบ่อย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งอีกตัวหนึ่งที่ที่เด่นๆก็คือเรื่องการทำพวกหลุมสิว การทำพวกรูรูขุมขนครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือจะมีเป็นกลุ่มที่อายุมากหน่อย ก็จะเป็นมาทำพวกพวกยกกระชับ พวกร้อยไหม พวกปรับรูปหน้าอะไรแบบนี้ครับ เรามองว่าตอนนี้ครับสาขาแรกของเราตอนนี้ลูกค้าเริ่มโอเคแล้ว เราก็เริ่มศึกษาการตลาดแล้วว่าเราจะเปิดต่อที่ไหน เรามองว่าการเปิดในห้าง ก็ เราไม่ได้เราไม่ได้เน้นมากนะครับเราเน้นจุดที่ลูกค้าจะ private มากกว่าจะเหมือนกับว่าไปง่ายกว่าอย่างในห้างเนี่ยเราก็รู้สึกว่าโอเคมันอาจจะสะดวกเดินช้อปปิ้งเดินอะไรแล้วก็มารักษาได้แต่เราจะเน้นตรงที่เป็นส่วนตัวมากกว่าอาจจะเป็นบริเวณใกล้ห้างอย่างแรกเนี่ยที่เราเราทำอยู่ณปัจจุบันที่เราเรากำลังทำอยู่ก็คือการติดต่อทัวร์จากต่างประเทศ ให้มาลงที่คลินิกตรงนี้ที่เรากำลังทำอยู่นะครับแล้วอย่างที่สองมันอาจจะเป็นอนาคตอันอัน ไกลนิดนึงนะครับก็คือเราอาจจะไปเปิดสาขาที่ต่างประเทศ